สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Big Motorcycle นะครับ พามาชม Yamaha MT09 นะครับ คันนี้ปี 2016 นะครับ จด 17 นะครับ ก็คือปี 17 นั่นเองนะครับ โฉมนี้มี ABS นะครับ และกุญแจชิปนะครับผม คันนี้ของแต่ง ท่วมๆเลยครับผม สภาพหล่อๆ สีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ สีนี้ดุๆเลยนะครับ ไม่ค่อยมีมานะครับ หล่อมากครับคันนี้ของแต่งเยอะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ของแต่งให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาที่ชุดบนกันเลยครับ ชุดบนนะครับ มีเป็นปั๊ม ลอยนะครับ แต่งนะครับ แล้วก็มือคลัตช์นะครับ มือคลัตช์เป็น ทรง CRG นะครับ ปลอกแฮนด์โดมิโน่นะครับ กระจกปลายแฮนด์นะครับ ทรง CRG นะครับ แล้วก็มาที่ด้านหน้านะฮะ จะมีเป็น ยังไงอะ เลนแต่งแล้วกันนะครับ เอาเป็นเลนกันรอยกันแมลงแล้วกันเนาะ ไฟหน้านะครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับ ยางหน้าหลังดอกแน่นๆเลยนะครับ แล้วก็ ผ้าเบรกเพิ่งเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมเอ่ย สีทองๆนะครับ ดอกยางก็แน่น ผ้าเบรกก็แน่นนะครับ แล้วก็การ์ดหม้อน้ำนะครับ มาทางด้านนี้ครับ ก็เป็นสติกเกอร์แต่ง 09 นะครับ กันลื่นข้างถัง กันรอยถังคาร์บอน ครับ โอ้โห ข้างนี้คือหล่อจัด มีแคทบาร์นะครับ การ์ดแข้ง MT09 แล้วก็ บังหม้อพักน้ำนะครับ 09 นะครับ และ ไล่น็อตไทเทเนียมนะครับ เกือบทุกจุดนะครับคันนี้ ท่อเป็น Akrapovic นะครับ full นะครับ ด้านนี้นะครับ เป็น spool สำหรับใช้ stand ตั้งนะครับของ Evotech นะครับ แล้วก็โช้คนะครับ ส้มๆ ไม่ใช่โอลินนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทางนี้นะฮะ โช้คนะครับเป็นของ ZX14 นะครับ ซึ่งจะให้ feel ดีกว่าของเดิมมากนะครับ จะไม่นุ่มไม่ย้วยนะครับ รุ่นนี้คือ ปัญหาหลักคือโช้คหลังเนี่ยชอบย้วยชอบนุ่มนะครับอันนี้คือให้ feel ที่ดีมากขี่แล้วเมื่อกี้ โอเคเลยครับผม แล้วก็มาทางแข้งด้านซ้ายนะครับ การ์ดแข้งนะครับ MT09 ไล่น็อตไทเทเนียม แคทบาร์นะครับ โซ่แต่งนะครับ ยางก็ดอกแน่นๆเลยนะครับ รถคันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่เคยล้มไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ภาษีเต็มนะครับ ผมสตาร์ทให้ฟังเสียงกันดีกว่า มาดูทางโหมดกันบ้างครับ โหมด A B Standard นะครับ ครบเลยนะครับ หล่อๆเลยครับคันนี้เดินเบานิ่งๆเรียบๆเลยครับ เสียงโคตรเล้านะฮะ โคตรหล่อครับบอกเลยนะครับใครหา09อยู่ไม่ทันนะครับ ผมแนะนำคันนี้นะ อยากได้ต้องไวนะครับ ถ้าช้าก็ไม่ทันพี่ๆนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ถือว่า09กระแสดีนะครับ มาเท่าไหร่ก็หมดนะครับ มา3ก็หมด3นะครับ ขายดีมากนะครับ เป็นรถที่ประหยัด นะครับ คุ้มค่ามากนะครับ ได้900 ซีซีนะครับ3สูบนะครับ เอกสารครบทะเบียนแท้นะครับ ถือว่าคุ้มครับผม เดี๋ยวนี้แสนกว่าบาทนี้ได้ขี่บิ๊กไบค์ตัวโหดๆหลายตัวมากนะครับ คันนี้มีโหมดนะครับ โหมด A Standard B นะครับ A นี่คือบิดกระเด้งเลยนะครับ คันนี้คือถือว่าหล่อนะครับ คันนี้เปิดที่ 179,000 บาทนะครับ MT09 ABS ปี 2017 โฉมซาลาเปานะครับ 179,000 บาทนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนภาษีเต็มนะครับ เอาไปหล่อๆอย่างนี้เลยของแต่งครบๆเลยครับผม เอาไปไม่ต้องแต่งคือใช้อย่างเดียวเลยสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะฮะ ถ้าเกิดพร้อมจบนะครับ จะมีโปรโมชั่นให้ดังนี้นะฮะ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีครับก่อนส่งมอบนะครับ แล้วก็ลดค่าขนส่ง 50% นะครับ ให้สำหรับลูกค้านะครับที่พร้อมจบเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจนะครับรถอยู่รังสิตปทุมธานีนะครับ จัดส่งเก็บเงินปลายทางให้ทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับ เบอร์ติดต่อ 0955289130 นะครับบิ๊ก สนใจยังไงรีบติดต่อมานะครับ เดี๋ยวไม่ทันนะครับ รีบตัดสินใจนะฮะ อยากขี่รถหล่อๆอย่างนี้ ต้องเอาครับ ชอบก็จัดประหยัดทำไม คำนี้สุดยอด ก็นะครับ ไม่ขอเบิ้ลนะครับ พอดีเป็นบ้านของคนนะครับ เดี๋ยวเขาจะด่าเอานะฮะ หล่อๆเลยครับ 179,000 บาทนะครับ จัดส่งได้ทั่วประ ประเทศนะครับ สีเดิมๆครับ สวยนะ สวยๆ ช่วงนี้09หายากนะครับ ราคาก็สูงด้วยนะครับ ผมก็ขอขายสูงตามราคาที่ผมได้มานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่ขายสูง ผมก็ซื้อเข้าไม่ได้ครับ เพราะว่าผมซื้อเข้าก็สูงนะฮะ มีขายดีกว่าไม่มีขายนะครับ ถ้าเกิดซื้อไปแล้วเบื่อหรืออยากอัพซีซีหรือยังไง ติดต่อขายคืนเราได้ครับ ผมรับซื้อนะครับ ให้ราคาดีให้ราคาสูงกว่าทุกเจ้านะฮะ ไม่เชื่อลองส่งรูปรถมาตีราคาได้นะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ เห็นไหม สติ๊กเกอร์มอกยังอยู่ครบนะครับ โช้คเทาโครงเทานะครับ ไม่โฉมนี้ไม่ใช่ FZ นะครับ ราคาก็จะค่อนข้างสูงกว่านิดนึง ผมว่าคุ้มนะ เพิ่มจาก FZ ปกติผมขายอยู่ประมาณ 159,000 นะครับโฉม FZ นะ หรือ ถึงประมาณ 165,000 นะครับ แต่อันนี้ 179,000 นะครับ ได้ ABS นะครับ มี ABS หน้าหลังนะครับ แล้วก็เป็นโครงเทาโช้คเทานะครับ ที่สำคัญเป็นกุญแจชิปนะครับ หล่อๆกันเลย นะครับ รถอยู่รังสิตปทุมธานีนะครับ นี่ก็ของแต่งนะ นี่ของแต่ง โช้คเนี่ย ต้นหนึ่งนี่มี 5-6 พันนะครับ ZX14 นะครับ เป็นที่ต้องการมากนะ09เนี่ยใครใส่นี่ก็หล่อครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สนใจยังไงติดต่อได้ที่ 0955289130 นะครับ บิ๊กครับ อยู่รังสิตปทุมธานีนะครับ จัดส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณครับ